โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผมพบผมนะครับไซมอนนะ อ่ะวันนี้ผมจะพาไปป้อมปราการพิฆาตโจรสลัดนะครับเมื่อกี้นี้อัดคลิปไปรอบนึงนะผมแต่ว่าโปรแกรมมัน มันเอ๋อนะมันไม่ยอมอัดให้นะครับ อย่างเซ็งเลยอะ เท่าไหร่อะค่าเดินทางเท่าไหร่ สองพันหนึ่งร้อยนะผม สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวขอคืนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปดป้อมปราการพิฆาตโจรสลัดนะครับ ไป ออกทางกันดีกว่านะผม อ่าฮะ แล้วก็เข้าไปรับ square ดีกว่านะครับ เมื่อกี้นี้ผมอัดสอง square เลยเนาะ แต่พอกด ปอดคลิปปุ๊บมันไม่ยอม render ให้นะทุกคน โอเคปะ square เดียวพอนี้ ควักลูกตาของมันออกมา square ควักลูกตาของมันออกมานะผมเก็บรวบรวมแปดดวงตาของปีศาจแห่งห้องทะเลลึกนะครับผมรางวัลคือเหรียญทองแดงใหญ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ เหรียญทองแดงเล็กห้าเหรียญนะครับ มาต้องการ ลูกตาปีศาจนะครับปีศาจแห่งห้องลึกนะครับ เดี๋ยวเราไปช้อนแกงเลยดีกว่า อ่า นี่เป็นสุสานนะผม อ่าฮะ โจรปล้นเลยรอบนี้นะครับ มีอะไรไหมอ่ะ เป็นทางหนองน้ำนะครับ เจอตรงนี้มันจะมีไหมอ่ะ เดี๋ยวนะครับรู้สึกว่าตรงนี้มันจะชุมนะ มืดอีกแล้ว หมาป่ามานะครับทุกคน เดี๋ยวผมกินอาหารก่อน ให้มันเต็มก่อนนะ อ่าฮะ กินเพิ่มอีกนะทุกคน ไอเทมนะครับ สองถ้วย มีไหมอ่ะ ที่นี่ไม่ใช่หนองน้ำทุกคน ไม่เจอนะครับ อ่ะเราเข้าไป จะเจอใครไหมอ่ะ มีแต่ สมุนไพรนะครับ มีปะ มีไหมอ่ะ ไม่เจอปีศาจสักตัวเลยเนาะ รอบนี้ แล้วแถมแบบติดหล่มเยอะมากนะครับ เฮ้ยมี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  มีหนึ่งตัวทุกคน อ่า มา บล็อกตีนะ อืม โคตรถึก นี่เนี่ย เอามาหนึ่งอันเลย ดวงตาของนายนะ ต่อไปก็ ไอตัวน่ารังเกียจตัวนี้นะครับ อืมสองชิ้น ผ่านไป รู้สึกว่าหมูป่าชนะใช่ไหม มีแค่สองตัวเองเหรอเพื่อน เอาจริงดิ มีปะ จะมีนะทุกคน มีไหม ไม่มีนะครับ มันเป็นทางเดินที่แคบมากๆนะทุกคน โอเคไม่มีละไปดีกว่านะครับ อ๋อติด เดินติดตลอดกันทุกคน มี มะเขือเทศนะครับ ชิ้น แล้วก็ทางตันเนาะ ทางตันนะครับมองไม่ค่อยเห็นทางด้วยประเด็น ทางออกอยู่ทางฝั่งขวานะครับ แล้วก็ลงไปทางนี้ อ้าวติดอีก ไปไงเนี่ย รู้สึกว่าเราจะหลงทางแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เป็นทางลงไปปะเนี่ย โอเคเราก็ลงไปทางนี้เนาะ ลงได้ปะ เฮ้ย ติดจริงอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอใส่ เอามาเนี่ยพกมาด้วยนะผม ไปไปกันดีกว่า พวกซอมบี้เนาะ อืมหนองน้ำ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวเช้านะทุกคน โอ้ย โอ้ยอืม ปีศาจน้ำนี่ไงหนึ่งตัวนะครับ นี่ไง แล้วไงต่อ มีไหม เดินคำทางไปทั่วนะผม มันเป็นแผนที่ที่น่าหงุดหงิดมากนะครับ โอเคไป กี่อันละ ไอเทมดวงตา มีสามอันนะอีกห้าชิ้นนะทุกคน ก่อนเลย อืมล็อก หนึ่ง สองนะครับ อาหารหมดอีกแล้ว กินก่อนนะ สาม สี่ ห้า โอเค บล็อกก่อนแทงครับ บล็อกแทงนะผม อีกกี่ชิ้นเพื่อน อีกสองชิ้น ได้ปลามาหนึ่งตัวนะทุกคน โอ้ เฮ้ย ไปไหนนะเฮ้ย <laughs> เดินไม่รอเลย ไปไหน ไปไหน เอาเดินไปไงเนี่ย มานี่ มานี่ อีกหนึ่งชิ้นเพื่อน ขอลูกตาอีกหนึ่งอันนะ ทำไมมันเดินไปง่ายจัง ทำไมผมเดินไม่ค่อยได้นะ ติดเนาะ มีพวกก๊อบบินน่ะ ต้องการสู้กับพวกปลามากกว่านะครับ มาละ สมใจอยากเลย โอเค น่าจะครบแปดชิ้นแล้วเนาะ ที่เหลือเราก็ต้องออกจากที่นี่นะครับ เนี่ย มันเป็นแผนที่ที่ เดินติดเดินติดเนาะ บางทีเราแบบฉุกละหุกหนีไม่ทันนะครับ อืม เดินวนทำไม เดินวนทำไม เดินเดินวนทำไม เดินวนทำไม เดินวนทำไม ดีกว่า ชิ่ง โอเค เดี๋ยวกินอาหารให้เต็มท้องก่อนเนาะ แล้วทางออกอยู่ตรงไหนเนี่ย เดิน เหมือนจะเป็นทางนะผมเชื่อมกันมาตรงนี้เนาะ โอเค เราเดินกลับบ้านกันดีกว่านะครับ พักผ่อนให้เชื่อให้ช้าก่อนนะทุกคน อ่ะฮะ เช้าละ พนักงานกลับมาสามร้อยอุ้ย ดูเหมือนว่าจะมีจะมีเสบียงด้วยนะครับ อีเวนต์เสบียง มีอะไรบ้าง มีข้าวกับซุปนี่นะ แค่นี้แหละ อุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย รากเหรอ แล้ว นี่อะไรเนี่ย แอปเปิลใช่ไหม แอปเปิลสามผลนะครับ เข้ามาในชิ่งดีกว่าทุกคน มืดแล้ว เดี๋ยวเข้าไปส่งสแควร์กันดีกว่านะครับ อ่า นี่คือดวงตาของพวกปลาน่ะ ทำให้ดีเลยนะ อ่ะ นี่รางวัลของคุณ ขอบคุณนะ โอเค ที่เหลือนะครับ แล้วก็ ซื้อกุญแจนะผม แล้วก็หานอนนะครับ สักคืนหนึ่ง โอเคนะผม เป็นอันจบสแควร์ของควักลูกตาของมันออกมานะครับ แล้วก็ขออวยพรวันปีใหม่กับทุกคนนะครับผม โอเค ขอให้ทุกคนความสุขมากๆนะครับ แล้วเจอกันปีหน้านะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันครับ